น้อมแด่พระรัตนตรัย ถวายความเคารพแด่ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงพ่อ ปัญญานันทมุนีเจ้าอาวาสวัดปัญญานันทารามและคณะพระอาจารย์ สวัสดีเพื่อนสหธรรมิกเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านอาตมาภาพ พระปฏิภาณสุจินโน วันนี้อาตมาภาพจะมาพูดเกี่ยวกับ เรื่องของประสบการณ์ขยายของ พระ รูปที่แล้วนะครับก็ อย่างต้องถามก่อนว่าในที่นี้เนี่ยคนที่มาบวชเนกขมะ โยมผู้ชายท่านไหนที่จะบวชในพันในเดือนหน้าบ้างขอยกมือหน่อยครับ ก็ต้องขอ อนุโมทนาบุญล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับ การที่จะบวชใน เดือนหน้านะครับ สำหรับ ที่จะขยายเนี่ยก็คือ อย่างที่ พระท่านได้พูดไปแล้วว่าเราเนี่ยต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ เรื่องของการตื่นตีสี่เนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย สำหรับคนที่ใช้ชีวิตการเป็นฆราวาสมาตลอดยี่สิบปี ขนาดไปเรียน ยังไม่ตื่นไปเรียนเลย โยมนะ ก็ แต่ตื่นไปทำวัดเช้าเนี่ยมันเป็นกิจของสงฆ์ มันอยู่ในกิจวัตรสิบอย่างที่พระสงฆ์ควรจะต้องทำ ใช่ไหม อาตมาก็ต้อง ตื่นอ่ะตื่นตีสี่ไม่ว่าที่สำคัญ คุณโยมเห็นกันไหมจีวรเนี่ย ไม้แรกๆพับกันลำบากมาก พับคนเดียวไม่ได้ช่วยกันพับสองคนพับผิดพับถูกกัน แล้วที่สำคัญคือกุฏิที่พระนวกาทุกรูปเนี่ยได้ จำวัดอยู่คือด้านหลังลานหินโค้งตรงนี้แต่สถานที่ที่ไป ทำวัดเช้าคือหอฉันทางด้านนู้น ซึ่งตอนเช้าก็มืด แล้วก็ต้องงำงมทางกันไป ถ้าเกิดไปไม่ทัน อาจารย์ยงยศเลยอาจารย์ยงยศเลย อ่าพอทำวัดเสร็จใครขาดใครมาช้า ส่วนตัวอาตมาเจอไปสองครั้ง ไม่ใช่เพราะอะไรแต่งตัวไม่ทัน อ่ะแล้วต่อมาหลังจากที่ทำวัดเช้าเสร็จ เราก็จะมีจัดแบ่งสรรปันส่วนกันไป ก็จะมีบำเพ็ญประโยชน์ก็คือจะกวาดโบสถ์กวาดลานหินโค้ง แต่สิ่งที่ มันถ้าเกิดภาษาฆราวาสเขาเรียกว่าจุดไคลแม็กซ์ ของการปฏิบัติในภาคเช้าเนี่ยคือการบิณฑบาต การบิณฑบาตของแต่ละแต่ละสายเนี่ยที่นี่จะแบ่งออกเป็นสี่สาย นะโยมนะก็คือจะมีหน้าวัด หลังวัด คลองห้าคลองหก อ่าหน้าวัด หน้าวัดเนี่ยก็จะสบายๆเดินไปด้านหน้า ออกทางหน้าวัดไป ออกไป ส่วนคลองห้า คลองห้าคลองหกหลังวัด ก็จะออกไปด้านหลังวัดเลยก็จะอ้อมกันไป สายคลองห้าเนี่ยก็จะไม่ไม่ได้อะไรมาก ก็จะเข้าไปตามหมู่บ้านของโยม คลองหกเนี่ยถ้าเกิดภาษาคฤหัสถ์เขาเรียกว่าแรลลี่ ก็คือก็จะออกไปเลยออกไปอ้อมไปข้ามสะพานข้ามไปข้ามมา อ่ะเขาเรียกว่าแรลลี่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอันสุดท้ายเลยโยม หลังวัด ภาษาคฤหัสถ์เขาเรียกว่า adventure adventure ยังไงโยมโยมคิดสภาพดูนะ พื้นเนี่ย ว่ามีก้อนหินใช่ไหมก้อนหินกรวดหินทรายต่างๆนานา ที่สำคัญมีกระเบื้องด้วยโยม โอ้โหพระนี่ เรียกว่า ถ้าเกิดไม่ได้บวชที่นี่สามารถไป ไปเป็นหลวงจีนวัดเส้าหลินได้เลย กระโดดกันย่องเยงย่องเยง แรกๆก็จะเป็นอย่างนั้นไปแต่หลังๆเนี่ยพอพอได้มาฝึกปฏิบัติภาวนากัน ก็จะเห็นถึงเวทนา เจ็บหนอเจ็บหนอเจ็บหนอแต่ความเจ็บก็ไม่หายนะ ก็ยังอยู่ อ่ะเพราะว่าเราต้องรู้ตัวไง รู้ตัวว่ามันคือความเจ็บใช่ไหมโยม อ่ะพอต่อมาเนี่ย หลังจากที่เราบิณฑบาตกันเสร็จก็จะมาฉันเช้า เราก็จะต้องรีบหน่อยเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนพระนวกะรูปอื่นจะต้องรอ ระหว่างที่เดินเข้ามาเนี่ย โยมเห็นทรายไหม โยมเห็นทรายที่เดินเข้ามาไหม ทรายเนี่ยเจ็บสะดุดเหมือนพรม เพราะหลังจากที่บิณฑบาตเสร็จเนี่ย ทรายจะเป็นสิ่งที่นวดเท้าดีมาก โยมลองดูไหม สักวันเนาะลองเดินหินนะ ไม่ต้องไปนวดสปาอะไรแพงๆเลย ลองมาเดินหินเนี่ย รอบๆวัดเนี่ยนะ ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ ถือว่าเป็นการนวดสุขภาพ และอีก กิจวัตรหนึ่งของพระที่จะต้องทำคือการซักผ้า ถ้าเกิดโยมท่านใดที่ไม่อยากเข้าฟิตเนส เชิญเลยจีวรอุ้มน้ำมาก ยกกันแขนบวมแขนแข็งกันเลย อาตมานี่ผอมลงแล้วนะเนี่ย อ้าวโยมไม่เชื่อเหรอนี่อาตมาผอมนะ แต่ก็อย่างว่าผอมได้ไม่นาน ฉันเช้าโยมเห็นชามใช่ไหม มันไม่ธรรมดาเลย ไอ้แรกๆเราก็ตักนิดๆหน่อยๆหลังๆเอ๊ะเออกับอันนี้ก็น่าฉันอันนี้ก็น่าฉันก็ตักไปตักไปเรื่อยๆพักๆไม่ได้ดูจานข้างหน้า โยมมาถวายอีก คราวนี้นะมันแน่น มันก็กลายเป็นว่าฉันเยอะไป มันก็เป็นเวทนาอีก มันก็จะปวดท้องไอ้ที่รัดอกนี่ก็แน่น รัดประคดข้างในอีกมันก็แน่นกันไปอีก ใช่ไหมโยม ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่พอหลังจากฉันเช้าเสร็จ เหลือสองนาทีแล้วเหรอ เออยังไม่ได้พูดอะไรเลย เอาเป็นว่าก็ นั่นแหละโยมมันก็เป็นกิจวัตรที่ ที่คนที่เป็นจะมาบวชที่นี่เนี่ย ถือว่า ต้องใช้ความอดทนสูง นะ แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่อาตมาได้ตลอดสิบห้าวันที่ผ่านมานะก็คือ ความไม่ยึดติด เราเป็นตัวของเราเนี่ยมาตลอด เราเป็นครูเราเป็นอาจารย์ เราเป็นนักเรียนเราเป็นลูกเราเป็นพ่อเป็นแม่คนมา แต่พอมาอยู่ในผ้าเหลือง อยู่ในเพศของสมณะ ความยึดติดต้องไม่มี ความยึดติดหรืออุปทาน อันที่หนึ่งก็คือกามุปาทาน ก็คือความยึดมั่นในกามเรียกง่ายๆก็คือรูปรสกลิ่นเสียง ได้ยินฟังเพลงนี้ชอบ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 ร้องเพลงเป็นพระร้องไม่ได้นะ อ่า ใช่ไหมโยมต่อมา ทิฏฐิ หรือว่าทิฏฐุปาทานทิฏฐิความคิด เรามีความคิดอะไรที่มันติดอยู่ในใจเรามาตั้งแต่แรก เราเชื่อมั่นในสิ่งสิ่งนั้นมาตลอด มันก็ใช้ไม่ได้ ใช่ไหมโยม เพราะมันเป็นพระแล้วเนี่ย เราจะมายึดมั่นถือมั่นอะไรก็ไม่ได้ ต่อมา ติลัพพตุปาทาน คือการยึดมั่น งมงายในสิ่งต่างๆเขาบอกกันว่าเรางมงายกัน เรายึดมั่นในสิ่งที่ มันมันไม่มีจริงมันงมงาย นะและอันสุดท้าย ก็คือ อัตตวาทุปาทาน ยึดมั่นว่าเรามีตัวตน คุณโยมลองดูสิว่าตัวตนเราคืออะไร เรามีตัวตนไหม ร่างกายที่อยู่เนี่ย เราอาศัยเขาอยู่ใช่ไหม อะไรที่จะติดตัวเราไปได้ หลังจากที่เราตายไป และสิ่งสุดท้ายนั่นคือความดี เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน
สาธุ